สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่องสรันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องรัฐประหารในประเทศไทย พ.ศ. 2549 นะครับ เหตุการณ์ในวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2549 โดยมีคณะปฏิรูปการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งมีพลเอกสนธิบุญยรัตน์เป็นหัวหน้าคณะโค่นรักษาการนายกรัฐมนตรีพลตำรวจโททักษิณ ชินวัตรนับเป็นรัฐประหารในรอบ 15 ปี หลังรัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นมาก่อนการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนต่อมา หลังจากการเลือกตั้งทั่วไปที่มีกำหนดจัดในเดือนเมษายนถูกสั่งให้เป็นโมฆะนับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวิกฤตเหตุการณ์ทางการเมืองที่ดำเนินมานับตั้งแต่เดือนกันยายน พ.ศ. 2548 คณะรัฐประหารยกเลิกการเลือกตั้งซึ่งมีกำหนดจัดในเดือนตุลาคม ยกเลิกรัฐธรรมนูญ สั่งยุบรัฐสภา สั่งห้ามการประท้วงและกิจกรรมทางการเมือง ยุบยั้งและตรวจพิจารณาสื่อ ประกาศใช้กฎอัยการศึก และจับกุมสมาชิกคณะรัฐมนตรีหลายคนพลเอกสนธิบุญยรัตน์แถลงสาเหตุเมื่อวันที่ 19 กันยายน และให้คำมั่นว่าจะฟื้นฟูรัฐบาลระบบประชาธิปไตยภายใน1 ปี อย่างไรก็ตาม คณะปฏิรูปการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขประกาศว่าหลังจากการเลือกตั้งและการตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยแล้ว คณะปฏิรูปการปกครองจะเปลี่ยนไปในรูปแบบของคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งยังไม่มีการอธิบายบทความที่มีต่อการเมืองในประเทศไทยอนาคต หลังจากรัฐประหารคณะปฏิรูปการเมืองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขได้จัดตั้งรัฐบาลชั่วคราว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ประกาศเลิกใช้กฎอัยการศึกใน 41 จังหวัด แต่ยังคงใช้ไว้ 35 จังหวัด รัฐประหารดังกล่าวไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อ และไม่มีการรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ ปฏิกิริยาตอบรับจากนานาชาติมีการตั้งการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องประเทศเช่นออสเตรเลียแสดงความเป็นกลางเช่น ซึ่งไม่เคยปรากฏเป็นเหตุผลในการรัฐประหารครั้งก่อนหน้านี้ การรัฐประหารในครั้งนี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเนื่องจากคณะรัฐประหารได้เข้าเฝ้าในคืนวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2549 โดยประธานองคมนตรี ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาทหารอากาศ ผู้บัญชาทหารสูงสุด ผู้บัญชาตำรวจแห่งชาติเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชานุญาตให้ถ่ายทอดสดออกอากาศรวมถึงรวมเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ค่ะ
สงสารมากต้องทำงานอย่างนี้ มา ว่า แม้จะเฒ่าแก่ก็มี มีทาง ว่าอะไร คนสำคัญเวลาทำอะไรต้องเป็นอย่าง ไม่ มีลูกหลาน มีคน ต้องว่าอะไรนะ แต่จนถึงมีความ ผ่านไป ไปนี้
ให้พระบารมีพระองค์ที่ช่วยข้าพเจ้าให้ ปกครองเรียบร้อย ประชาชนทั้งประเทศเลยคงจะรักภักดี
ต่อไปนี้ก็มีอีกแล้ว